เอามือไฟเหงือ ลังเหือก็น้ำตาไหล แห้งสิถือไม้ โอ้หัวใจลาลอยเมื่อยลง เจ้าไปอยู่ใส อายหัวใจลาลอยเมื่อยลง ละยามดนตรีตำตอง คือหัวใจเฮาสองมันหลุดราวขาดสนาน ละคิดฮอดดี สาวผู้นั้น นางเคยเฝ้าบัดโอลำ ละพัวเอ๋ยพัวดอกลำแหวกม่านเบิ่งไปทางใด ละสร้างมาลาลืมไหล ให้บ่าวพี่ชายได้คอย เกิด แหวกม่านส่องจอบน้องนางตารางเวทีพระเอกคนนี้ยังรอน้องมานั่งเชียร์ไอ้ปูสาทาตะเวนแต่ว่าบ่มาจากเทือหรือน้องนั้นเบื่อไปลงหมอลำผู้ใหม่ เลี้ยวต้องแต่ละสองต่อสายตาเลี้ยวต้องแต่ละสองต่อสายตาพอเห็นอาจจะพาลาแก้มนวลละผู้แก้มปวดสวนละปวดสวนปวดสวนปวดสวนละปวดสวนปวดสวนนางไปมวนไปลอยละสวนละวงใดอายืนให้ละบ่ละเวลาผ้ามานจนน้ำตาพานหงหน่วยไหลลงจนน้ำตาพานหงหน่วยไหลลง หูอยู่ว่าไอ้มันบุญหน่อยหูอยู่ว่าไอ้มันบุญหน่อยพระเอกหน่อยผู้บ่สูงบ่ทรงบ่มีแนวอยากให้เจ้าลงบ่มีแนวอยากให้เจ้าลงผู้เฝ้ สูงส่งมาในหาดงต่อจอภูเขาสูงส่งมาในหาดงต่อจอ ไอ้รอมือแหวกผ้าม่านไอ้รอละมือแหวกผ้าม่านหายใจหันหันละแนมซ้ายแนมหัวนายอยู่ละกินยังละไปตัวนายอยู่ละกินยังละไปตัวมาตมมาตัวให้หมอลำลงลงมาตมมาตัวให้หมอลำลงลง น้ำตาไหลลิ้นละลงย้อยน้ำตาไหลลิ้นลงย้อยยืนหาวย้อยย้อยยามย้อยยามยางน้ำตาลังยามยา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 งหยุดยังอยู่บ่ไหวผู้เจ้าคนใจมายันมาหยอแนมหลอดมาดบ่เห็นผู้สาวมาจอยยืนหาววอยวอยหัวใจละอา ยืนหาววอยวอยหัวใจ ละ
อยู่เดียวเปลี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่คนนี้ นี้ไปมีรักใหม่ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อาลัยเหมือนน้ำทิ่มแทงใจอยู่ทุกวันเรื่อยมา ว่าจะลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทาเบาบางสางสาแต่แล้วมันโลกเนื้อยางเมื่อเผชิญหน้า คงคลาย กัน แน่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสปีดเบลบ้องมาตำตึงใจพี่ความกำลังสร้างมาหอดตอนนี้ประไกลขึ้นแค่สองปานพี่น้องกับฝาแฝดเดียวกันปานพี่น้องฝาแฝดเดียวกันเพราะในใจไม่ขีดเขียนเลยมาฝืน ใจฝืนไม่ได้เคยปวดแสบแสนเพิ่มเติมเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะให้ลืมลืมเขาได้อย่างไรเห็นต้องตาแล้วไงไม่ไหวบาดใจทันทีหากเธอนี้เมตตาคนที่อกตรงช่วยปฐมพยาบาลพี่หน่อยสิดูแลแผลใจเสียยารักษาอย่างดีโรคหัวใจช้ำที่มีคงหายจากไปไม่ พ้น โอ้ยได้นางรู้ตนบ้างมีบอกหนทางให้ซอยอายไว้แน่เรื่องจริงแน่แช่ไว้หูสู่ฟังแล้วตัวนางขันน้องว่างก็ยังบ่มีไผขันน้องว่างแต่ยังบ่มีไผสรักษาหัวใจให้พี่ชายได้เด้อน้องให้พี่ชายได้เด้อ น้อง
จากนามาห้าหกปีเหตุงานมองหันมองนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่คือเก่าได้กินเส้นทองชีวิตอยากนอนห้องเศร้าเป็นสาวโรงงานเสิร์ฟอาหารร้านเราเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปีเป็นลูกจ้างเขาทั้งวันทั้งปี เงินเดือนก็ยังหลักพันยังนอนกอดฝันทุกวันอยู่อย่างนี้ อยากจะมีธุรกิจดีๆอดออมเก็บเงินได้สี่ปี จึงย้ายมาอยู่อนุสาวรีย์จึงตัดสินใจตัดสินใจมาขายวีฉันมาขายวีขายวีเด้อค่ะ วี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 น้องมาขายวีวีน้อยวีใหญ่อายจ้ามาจับมาไปอายบ่ซื้อน้องบ่ว่ามาจับมาไปอายบ่ซื้อน้องบ่ว่ามีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้ามีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้า อายอายจ้ามีห่อสีชม จากนามาตั้งแต่โดนมาเลพุ่นต่อเออเมืองฟ้าแต่ก่อนเหตุงานอยู่แถวราชดายับใหญ่มาอยู่โรงงานบางพลีเป็นสาวโรงงานสู้ทนมาหลายปีงานบ่พอใจดีให้เธอก็สอ ขายเขาใจดีกะบ่พอ ขายเขาใจดีกะบ่พอเทั้งลูกโตนแม่พอและตัดสินใจมาขายวี วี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 น้องมาขายวีขายวีเด้อค่ะ วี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 น้องมาขายวีวีน้อยวีใหญ่อายจ้ามาจับมาไปอายบ่ซื้อน้องบ่ว่ามาจับมาไปอายบ่ซื้อน้องบ่ว่ามีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้ามีทั้งสีแดงสีดำสีฟ้าอายอายจ้ามีหอสีชม จากนามาตั้งแต่โดนมาเลพุ่นตอกเออเมืองฟ้าแต่ก่อนเหตุงานอยู่แถวราชดายับใหญ่มาอยู่โรงงานบางพลีเป็นสาวโรงงานสู้ทนมาหลายปีงานบ่พอใจดีให้เธอก็สอ ขายเข้าใจดีกะบ่พอ ขายเข้าใจดีกะบ่พอเรื่องลูกโตนแม่พอและตัดสินใจมาขายวี วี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 น้องมาขายวีขายวีเด้อ วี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 น้องมาขายวีขายวีเด้อค่ะ
ฟังลำมาใกล้สิแจง คนกะแห้งบางตาฝ่ายพิธาลกมานอนทำใจอยู่ในแม่นชัน เป็นเลขาห้องท่านใกล้ชิดบริการเป็นแม่บ้านงานเร่งด่วน ยามใดใจบ่มวนฉันมีส่วนปอบท่านอ้อยอ้อนให้ผ่อนคลาย เป็นมือขวาและซ้าย ข้าใส่ใจเขาดูแลคอยเทแค่ยามเหงากะมวนเมาเลิงเลือน สนุกไปตามพื้นสายเกเปคนหนุ่ม อยู่ไกลแล้วกะใจซุ้มสินัดกุ้มมักเหล่า ซุ้มขาเมา เฝ้าด่วนมา โอ้ย นี่นอ นี่ก็หลายมือหลายเว้นแล้ว ไอ้ท่านว่าจากไปอยู่ใส่บ่เห็นหน้าเห็นตาจ้าเธอจะว่าไปอยากเวียกอยากงานอีหยังแหม่
จมอีกแล้ว เศร้ากะจมแรงกะจม
เอา
เพิ่นเป็นหอดข้าราชการคันแม่นเพิ่นว่างเดี๋ยวเพิ่นก็มาหาเองนั่นล่ะแม่นบอก
แม่น
วางสั่น
น้องกี้
อืม
กูว่ามึงแต่งตัวที่สวยทาปาร์ตี้ดีกว่าบ่กิน
คิดหอดพิธาแต่เนาะเนาะ
ปาร์ตี้อีกแล้วดิ
เบียร์กินเบียร์เท่านั้นเด้
ไม่คิดหอดแห้งคิดหอดพิธาแห้ง
เออ
ไปกินเบียร์อยู่ห้องฉัน
แมนเนาะของเธอเนาะของ
เธอบอก
เปิดเพลงเต้นช่ำ
จีเนาะ
เอาเสียงหมาข้อคุณคุณ
โอ้ยเสียงบาดก็
มาแล้วสูมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่นโซหยังกันเดี๋ยวนี้เว่าเพื่อนคนบ่ซุ่มนี่เก่งคัก
บ่ได้ว่าเพื่อนดอก
เอ้เนาะ
มาแล้วก็อย่าฝ่าศูนย์ดอกอาย
นี่พิธา
ที่รักจ้า
โอ้ย
อันนี้พิธา ไอ้คิดหอดพิธาแห้งแห้งเด้อพิธามาเบื่อดีไอ้ไอ้กอดจังหวะนั้นพิธา
กอดแล้วบอกอาย
คิดหอดหลายคิดหอดหลาย
แม่กับลูกกอดกัน
แม่นอายไปเฮ็ดหยังมานี่หูบอว่าพี่ท่าน่ะคิดฮอดอายแห้งแห้งบ่เห็นหน้าอายหลายมือหลายเว้นแล้ว
โอ้ยเขาก็คิดหอดเจ้าของคือกันนั่นแหละพิธา พิธามามือนี่เอาห้องหยังเดี๋ยวนี้
จ้า
ไอ้มีข่าวดีมาบอกได้พิธา ข่าวดีนะก็คือ แม่ไอ้หาเลิกงานยามดีจัดงานแต่งของเขาสองคนว่าแต่ตัวพิธา
งานแต่ง
แม่นล่ะพิธาเจะดีใจบ่
ก็ดีใจแล้วเนาะอายแต่ว่าอายบ่ได้ตัวพี่ท่าแม่นบ่นี่
เอาไอ้สิตัวเป็นอย่างเนาะ
มันอยู่ใส่นอผัวนี่กูสินำไปเบิ่งมัน
ไอ้หักพิธาเด้ อไอ้
จ้า
คักๆเบิ่ง
กินหอดพิธาแห้งๆไว้ไอ้กอดอีกจังหวะแล้ว
ไอ้กอดอีกเนี่ย
มาเฮียนมาซ่านจักเทื่อเนาะ
กอดอีกแน่จังหวะเนี่ย
อ้าว
กินหอดแห้งกินหอดแห้ง
แม่นไผแล้วมากอดกัน
กินหอดละโน
ไอ้หักพิธาเด้อ
อ้าว
ไอ้
กอดบ่ได้อันขอกอดอีกสักรอบเนี่ย
ไอ้บ่ได้
ไอ้ท่านมาตัวนี้แม่ไอ้ท่านมา ไอ้ท่านมา
อ้าวไม่ยังมาดิ
ไม่อยากก็มาเห็นแบบนี้
วรชน เจ้ามาได้ยังไงนี่
ขันข่อยพ่อมาข่อยสิเห็นเจ้ากับมันกอดกันบ่
วรชนเจ้าก็ใจปีแล้ววรชน
ไม่อยากเห็นว่าข่อยแบบนี้ สะพอบอกเมื่อวานเมื่อสองแค่เถื่อ ไปไหนแท้ เจ้ามาอยู่กับอีนี่ดิเจ้ามาอยู่กับอีกระทาย มาอยู่กับอีกระทายดิเจ้า หยุดเลย เจ้าไปยังเห็นจังสิ ไอ้รักมา ข้าเจ้าบ่หักบ่มาข่อย เจ้ามาแต่งงานกับข่อยให้หนึ่งเจ้าหูว่าว่าข่อยเสียใจซ้ำใด
วรชน ไอ้ขอโทษ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ไอ้ตัวใจเจ้าของมาตลอด ใจของไอ้ มันบ่ได้มาผู้หญิง ไอ้มาผู้ชายได้ยินบ่ไอ้มาผู้ชายวรชน ที่ไอ้ได้แต่งงานกับเจ้านั้น ก็เพราะว่าพ่อแม่ไอ้บังคับ แต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป ไอ้สิขอให้ตามใจของไอ้ ไอ้ขอโทษวรชนไอ้ขอโทษ
บ่ต้องมาขอโทษ ก็ได้ ในเมื่อมึงเลือกแบบนี้
วรชน
มึงเห็นกับกูแบบนี้ มึงเลือกอีกระทายนี่ กูก็สิตาม นำหน้าจากมัน เสียหักมึงซ้ำกูมา สู้ว่าต้องมาหลอกสวยหรอก มันบ่มีหรอกหักแท้กูสิถามมา
วรชนวรชนวรชนแล้วขอโทษ
ไอ้ก็ต้องกันไป
วรชน
เนี่ยสุภาพมากไม่คนได้ยินเสียงดังอะไรบ้าง
เสียงดังไปมันก็ได้นี่
พี่ท่าพี่ท่าใจเย็นก็ได้
ยางมาต่ำกูหางปากกูแหงเงา
กูได้ยินเสียงดังมันผู้ใดตีกันเราสู
เดี๋ยวกับเมียไอ้ท่านบ้านนั่นล่ะ มาตีกูหอนเพื่อนหอนสั้น สู่เบงแน่ขากูเขียวกูซ้ำกูแหล่เปิดเม
ก็แสดงว่ามึงเป็นเมียน้อยเขาตัวสนา
มึงก็อย่าบอกให้กูเจ็บช้ำน้ำใจไรอีห่ามึง ไอ้ท่านว่า
อันใดพี่ท่า
เจ้ามาหนีดู เห็นบ่เมียไอ้ หูเรื่องจนได้ความลับแตกจนได้มาตีมาขาพี่ท่าจนหอดเฮือนหอดสั้น
มันบ่เป็นอย่างดอกพี่ท่า
มันสิบ่เป็นหยังจังได เรื่องมันเกิดขึ้นจนป่านนี้แล้วไอ้สิบ่ให้พี่ท่าคิดหลายจังไดละไอ้
เจ้าบ่ต้องขึ้นอย่างไรดอกพี่ท่า
คิดตัว
อ้ายได้เลือกเจ้าแล้ว เอาจังสี่ซะ อ้ายสิจัดงานแต่งของเขาสองคนอย่างยิ่งใหญ่ อ้ายสิกลับไปบอกอีแม่อ้ายเดี๋ยวนี้พี่ท่าเจะดีใจบ่ ไปจดทะเบียนสมรสกันนะพี่ท่าเนาะ
สู่ได้ยินบ่สู่อีมากี
บอกไม่รู้บอกท่านนายกบอกอย่างนี้เนี่ย
ไปจดทะเบียนสมรสสิแต่งงาน
แต่งงานแล้วเออ เพื่อนสาวสิริผัว
เออ
ลิงกับลิงหูหนวกเนาะอีฮา
โอ้ย
ครับ
ก็ยังมาแต่งงานเอาจังสี่ให้พวกสูทั้งสามคนน่ะไปเตรียมตัวเดี๋ยวกูสิตัดสุดให้สูเป็นสุดใหม่อย่างดีเลย
แสดงว่าพวกกูสามตัวนี่สิได้เป็นมูเจ้าสาวถึงเตี๋ย
แม
แม
น
น
เลิศเนี่ย สักกะฟ้าไปจะสู้
เป็นหมู่เจ้าสาวเด้อซุ่มเจ้าเด้อไอสิตัดสุดหายไอสิออกเงินให้
จ้าแม่
เอา
เพิ่นใจสปอร์ตคืออย่างนี้
ท่านนายกตี
เอาจังสีอาย
เห็นลูกกูบ่สู
อะไรพี่ท่า
ว่าเป็นเสียง
เห็นลูกสาวแม่บ่
อีแม่เรามาละตี
เสียงคุณคุณ เสียงคุณคุณว่าเป็นเสียงอีแม่บอกว่าแม่สวัสดีครับ
อีแม่ปีท่ามาอีหลีอาย
นี่ติลูกเขย
แม่ล่ะครับแม่
มันหล่อเท
ขอบคุณครับแม่
อีหลา
จ้าแม
แม่ขอโทษเด้อ
่ จ้าแม่อันใดดูเขตบ่ถือบ่ควรอีแม่ก็อภัยให้อีหลาในเด้อ
จ้าอุ้ยจะมันงามคักมือนี่นั่น เดี๋ยวอยากได้หยังแม่สิเสริมให้อีกบักหลาอยากได้หยังในโตมันแน่
โอ้ยกะสินี่ตัวแม่มันน้อยโพด
เป็นผัว
ว่ายาก
แม่นบ่
เขา
ว่ายาก
เอาเนี่ย
มึงสิฝังไข่ฝังมุกกูเฮ็ดให้
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
แม่ก็ได้
จ้า
พิท่าไอ้หักพิท่าเด้อ
จ้า
เออฮักกันแล้วก็จบเท่านี้ตัวจัดงานแต่งทนัตัว
คร บ เอาสวดสวดนะพี่น้อง
ขอบคุณขอบคุณแรงเชียร์แรงใจพี่น้องในกับผมชาวจังหวัดลพบุรีพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงมาให้แรงเชียร์แรงใจทีมงานเสียงอีสานในค่ำคืนนี้เนาะในกับผมเอาสดๆให้อีกจัก